ไม่ได้ออกสื่อเลยนานมากแล้วนะคะ ก็คือแบบตั้งแต่เราถ่ายละครแล้วก็ยังไม่มีการได้มานัดเจอสื่อ แล้วก็ได้มาพูดคุยกันตั้งแต่แบบเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็นานมากแล้ว แล้วก็ถือว่าวันนี้ก็คือพูดทีเดียวเลยแล้วกัน <laughs> พูดแล้วก็พูดแล้ว <laughs> พูดไปให้หมดประมาณนั้นนะคะ
จริงๆมีความกังวลใจอะไรไหมคะพี่ในการที่แบบอ่ะต้องกลับมาทำงาน
ไม่อะค่ะ ไม่ได้กดดันเพราะว่าเราก็คือคนทำ
เจอสื่อครั้งแรกก็ต้องพร้อมตอบทุกประเด็นแบบนี้สำหรับนักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชนะคะ เพราะหลังศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีที่แล้วนี่เอง เจ้าตัวเผยว่าในช่วงที่ออกจากเรือนจำมาได้ สอง เดือน เธอได้ละหมาด นั่งสมาธิทำให้จิตใจตอนนี้เข้มแข็งขึ้น มีสติมากขึ้น ได้รับรู้ประสบการณ์ชีวิตครั้งนี้ที่เปลี่ยนไปแบบสุดขั้ว เธอเปรียบเหมือนละครเลยล่ะค่ะ ที่อยากให้ทุกคนติดตามว่าจะจบยังไงนะคะ ถึงแม้ในสื่อผ่านได้เลยทุกประเด็น แต่ในเรื่องของข้อกฎหมายยังไม่สามารถตอบได้ครบทุกข้อ เพราะจะทำให้เสียรูปคดีค่ะ อัปเดตเพียงแค่ว่าตอนนี้ได้รับอนุญาตให้ถอดกำไล อี เอ็ม ชั่วคราวเท่านั้น เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องกุมารนะคะ ซึ่งประมาณการไว้ว่า หก เดือนน่าจะถ่ายทำเสร็จค่ะ โดยคดีจะเริ่มพิจารณาอีกครั้งตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมปีนี้ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากนั้นอีก สองถึงสาม เดือนถึงจะมีคำพิพากษาออกมานะคะ แต่ในชีวิตตอนนี้พิงกี้บอกว่ายังต้องเดินหน้าทำมาหาเงินนะคะ ก็จำเป็นต้องรับงานแสดงชิ้นนี้ ซึ่งเรื่องนี้เธอไม่ได้รับหน้าที่แค่นักแสดงนำ แต่ยังเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย ซึ่งจะเป็นแนวทางการทำงานต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ พอดีตอนนี้ในหัวเราหรือว่าในในความ creativity ของเราอะเราอยากมาช่วยเบื้องหลังเขา
ช่วยเบื้องหลังใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องกุมารจะเป็นหนังที่อาจจะได้ไปอยู่เบื้องหลังด้วยเราก็อาจจะได้อยู่เบื้องหน้าด้วยอะค่ะ
ใช่ อยากเป็นโปรดิวเซอร์
ตั้งแต่พิงกี้เข้าเรือนจำเมื่อกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เธอก็หายไปจากโลกโซเชียลมีเดียเลย ในขณะที่เกิดกระแสข่าวมากมายที่พิงกี้ไม่สามารถออกมาตอบได้ เช่นข่าวประกาศขายบ้าน และข่าวลือที่ว่าคุณแม่อ้อยสริญญาชัยเดชติดการพนันค่ะ ที่ครั้งนี้พิงกี้ขอโอกาสเคลียร์ชัดๆ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ขายไปนานมากอ่ะขอเคลียร์เลยหลายเรื่อง คุณแม่เล่นการพนัน คุณแม่ก็ไม่ได้เล่น ไม่มีการเล่นการพนันใดๆ บ้านก็คือขายไปนานมากแล้ว และบ้านนั้นก็คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ ที่เรา เอ่อซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ซึ่งหลายหลายปีแล้วป่ะคะพี่มันมันหลายปีแล้ว
อะไร
มากกว่ายี่สิบ
หลาย
ปีเปล่า?
หลายแล้วอะหลายแต่คือตอนนี้ไม่ได้จำเวลาของของไทม์ไลน์เวลาอยู่กับปัจจุบัน
โอเคไม่ได้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะที่พิงกี้จะถูกดำเนินคดีก็จะได้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยทั้งไลฟ์ขายของแล้วก็เปิดช่อง YouTube แต่ว่า หก เดือนที่เจ้าตัวไม่ได้ create งานลงโซเชียลเลย แต่นับจากวันนี้เธอบอกว่าจะกลับมาลุยงานด้านนี้อีกครั้งหนึ่งแบบค่อยเป็นค่อยไป และขอบคุณสปอนเซอร์หลายเจ้าที่ยังจ้างงานต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ด้วยค่ะ
ในงานบวงสรวงละครเรื่องไฟลวงนะคะ